มันดูดีใช่ไหม
สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ อันนี้
ดูดีใช่ไหม
อันนี้สั่งออนไลน์มานะครับ ขนมบ้านป้านงฝอยทองบางปะกงนะ อันนี้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งเลยนะครับ ขายดีนะฮะ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ แล้วก็แน่นมากดูสินะครับ ดูครับแน่นมาก เยอะมากครับเนี่ย สองร้อยสี่สิบบาทนะ ท่านที่ชอบฝอยทองสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ ผมติดลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทานดูครับ ขนมบ้านป้านงฝอยทองบางปะกงครับ อืม นี่ กินกินด้วยกันนะพี่นะ อ้วนด้วยกัน นี่ครับ อืม
สุขภาพมาก
อืม แน่นๆครับ นี่ สุดยอด นี่ครับ โอ้โห ดูน่าอร่อยมากฮะ ดูเส้นพี่ดูเส้นมันแบบ พี่ดู มันเป็นฝอยๆเลยพี่
ไหมทองไหมทอง
มันเหมือนเออขนมเหมือนขนมขนมอะไรนะ ไหมทองเหรอ ไหมฟ้า ขนมไหมฟ้า คือแบบเป็นเส้นแบบโอ้โห เล็กมาก นี่ฮะ เดี๋ยวลองชิมดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาแกะนะ จะทานนะครับ ฝอยทอง อะไรเนี่ย ขนมบ้านป้านงนะ บางปะกงครับ อืม นี่นี่ อืม ได้ กินเร็ว ฟินมาก พี่มันไม่ได้หวานปี๊ดขึ้นไปนะ พี่ลองจิ้มดูเร็วเร็ว อืม
ชวนกันมาอ้วนนะครับ
<laughs> สองร้อยสี่สิบบาทนะฮะ กล่องนี้ครับ ฟินมาก ฟินมาก อือสวรรค์ของคนชอบฝอยทองเลยนะ อืม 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 โห หยุดไม่อยู่เลย ถ่ายให้ดู
เส้นละเอียดมาก
คือแบบเส้นมันเล็กมากเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเส้นเล็กมาก อืม <laughs> ให้ดูเส้นอีกทีหนึ่งครับ คือเส้นมันเส้นเล็กๆอ่ะ เนี่ยเส้นละเอียดมากอ่ะ มันไม่เหมือนฝอยทองตามตลาดที่เราเคยเห็นอ่ะ ทั่วๆไปไม่เป็นอย่างนั้นนะ คือจะละเอียดมากเห็นไหม ไม่ใช่ละเอียดสิ มันเส้นเล็ก เออ บอกว่าเส้นเล็กมากนะ แล้วก็ไม่หวาน ไม่หวานมาก มันมีหวานอยู่แต่มันไม่ได้หวานมากครับ อืม แนะนำนะครับ ร้านนี้ ขนมบ้านป้านงครับฝอยทองบางปะกงครับสุดยอดสำหรับท่านที่สนใจนะ ผมติดลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับนะ อร่อยจริงอร่อยจริง หยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย